มันบ่มาดอก โตมาแม่โต
มือแม่ ขอให้ พ่อแม่ ให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกโดนๆเด้อ ให้มีลมเย็นเป็นสุข
สาธุ สาธุ สาธุสาธุ
แม่
เอาอะไร
มา
ตอนเรา
ขอให้ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆมี หาสิ่งใดขอก็ได้ สิ่งนั้นหาเงินหาทองขอให้ได้หลายๆสาธุ
ผิดพลาดหยังก็พ่อแม่ก็อโหสิกรรมให้ลูกเต้าหมดสุขสุขคนลูกหลานหมดสุขคน บ่ถือกฎกดเครื่องอีหยัง อโหสิกรรมให้บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมบ่ให้เป็นอีหยังให้มีแต่ความสุขความเจริญ
นะ
ให้มีแต่ความสุขบ่มีความทุกข์ สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขผู้สุขคนเด้อทั้งลูกทั้งหลานเรียนหนังสือเก่งๆอย่า ไปนอกทูนอกทางเด้อให้เป็นเจ้าเป็นนายคน
นั่นเห็นไหม
สุขผู้สุขคน
ขอข้ามา
นะ
ตัวเอาบ่คุณโด
สาธุ
สาธุเออ
อ้าว
ก็แล้ว
เอา ในวันนี้
มา
ครับ
เรียงคิว
พี่ไม่มาต่อคิวกัน ไปวันนี้นะ
มาไทยลานนี่นะ
ก่อนเลย
อย่าไปเศร้าที่ไหน
ผิดพลาดหยังกันอย่าถืออย่าซ่า
เอาด้วย
ตามสบายเลย
ปอโต้ เอา
เอา
ของลง ผู้ใดมาเขาส่งอยู่เนี่ย
ทำไมไม่
ล่างบาปล่างนั้นหรอก ผู้ใดมาเขาส่งมา
มาล่างส่งแล้ว เอามาล่างส่งแล้ว
เลขออกตัวไหน
เออเออ
ไงเด้อ ลูกหลาน
ธุ เอา
เอาบุกโตโน่มาไหมปอโตเลย
มาแม่
เปิดอ่านมา
มาแม่ คน ดีค่ะคุณน่ะเอ้ย ครับ
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อเป็นเจ้าเป็นนายคน เป็นผู้ดี
คุณโดมาบอกลามา
ตรงนั้นไม่เห็นยัง
มันนั่งเบิ่งเหี่ยวไอ้โทรศัพท์มัน
มันก็สนใจแหละ
เออ
ไหน ยากนะ
หืม
เอามา
เก่ง สุขภาพแข็งแรงเป็นเจ้าเป็นนายคนเด้อ
ดูวันนี้
ผู้ดี
ตักหลายๆคนสุดท้ายน่ะตักเต็มขันเออ
เอากระบะมากะละมังเลยดู
อ่า
เป็นหน้า
รูปมือรูปน้ำมือรูปน้ำ
บ่
มือข้างนี่ไหม
บ่
จ่อยมากนะ
ตักหลายๆตักหลายๆเออเออ
เอ้ย
หลายๆ
โอ้โดม
เอา น้ำไหม
มันยังหลายอยู่ดอก
คุณยาย
อ๋อเอาทำไมทำไม
อันได้เยอะ
เออไอ้
ยายแบบ
ไปจ้าลูกเขา
ลูกโลดลูกโลดเออ
นั่งลงเย็นๆนั่งนั่งเออเย็น
เอา
เอา
ลูกเอา
เอาเย็นไปแล้วเออเอาไป เย็นนั่งลงนั่งลงเอาเออทำไม
เป็นผู้ดีเด้อ
ยกมือไหวมันยกมือไหว
เก่ง
อันนี้เอา